ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับ Deep DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้ก็มากันแบบหน้าเกือบเต็มนะคะ จะเห็นไปว่าขาดสีปากของเราไปนั่นเองแล้วเพื่อนๆก็น่าจะเห็นที่หน้าปกคลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าวันนี้ดิฟจะหยิบอะไรมารีวิวเนาะยังไงเดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์ที่เราจะรีวิววันนี้กันเลยดีกว่าค่ะซึ่งวันนี้ตัวที่ดิฟได้มานะคะเป็นเจลล็อกลิปค่ะ เป็นแบรนด์ Magic Wood นะคะ ก็เป็นภาษาจีนทั้งหมดอะทุกคนเป็นแบรนด์จากทางจีนนะคะ จะเห็นว่าสีมันแตกต่างกันหน่อยเพราะว่าอันนี้ดิฟแกะซีลออกนะคะ แต่ว่าตัวนี้ยังไม่ได้แกะซีลออกสั่งมาเผื่อว่ามันจะดีทุกคนก็เลยสั่งมาสองอันนะคะ แล้วก็ด้านกล่องต่างๆนะคะ จะมีบาร์โค้ดนะคะ แล้วก็มี ingredient instruction ต่างๆ บอกไว้นะคะ แต่ว่าเป็นภาษาจีนทั้งหมด ซึ่งก็ยังมีความดีความชอบอย่างหนึ่งคือมีวันเดือนปีที่ผลิตกับวันหมดอายุอยู่ด้านข้างนะคะ สกรีนลงไปกับกล่องเลยเนาะ เพราะว่าตัวนี้ลอกซีลออกแล้วนะคะ สกรีนลงไปกับกล่องเลยค่ะ ตัวที่ดิฟได้มาเนี่ยผลิต สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วก็หมดอายุปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ก็ใช้ได้นานเลยแหละนะ ตัวแท่งหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะคะ Magic Wood แบบนี้เลย แล้วก็จะเขียนบอกไว้ มีแค่เนี้ยไม่มีอะไรเลย ก็บอกแค่ชื่อรุ่นว่าเป็น Love Kit Fix Color Lip ประมาณนี้นะคะ หัวแท่งข้างใน โอ้ ดึงออกมามันมีอะไรก็ไม่รู้อะ ตรงเนี้ย อ๋อ เป็นยางอะทุกคนที่มันแบบทำเกินออกมานะคะ เนี่ย คือก็ไม่ได้เนียบเท่าไหร่เนาะ แล้วก็จะเป็นหัวซิลิโคนนิ่มๆ เป็นซิลิโคนนะทุกคน โยกได้ ไม่ได้เป็นพลาสติกแข็งๆ ตัวเนื้อนะคะ จะเป็น นี่ ใสๆขาวๆแบบนี้ เลย ไม่ได้มีสีอะไรเลย ก็คือเป็นเงาๆแบบนี้นะคะโอเค ก่อนที่เราจะทาลงบนปากนะคะ ดิฟจะมาสวอชสีลิปทั้งสามรุ่น ซึ่งดิฟยกตัวอย่างมาจะเป็นรุ่นนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็น matte แต่ว่าจะไม่หลุดกันน้ำนะคะ สองตัวนี้จะมีตัวหนึ่งที่กันน้ำ ซึ่งดิฟจำไม่ได้ว่าตัวไหนที่กันน้ำนะ แต่ว่าเนื้อลิปจะคล้ายๆกัน ตัวหนึ่งเป็นลิป matte ก็คือเป็นลิปเนื้อโคลน แล้วก็ตัวหนึ่งเป็นลิป glaze ที่เป็นลิปเนื้อฉ่ำแบบเจ้าตัวนี้นะคะ แบบเจ้าตัวที่เราจะรีวิว เพื่อให้รู้ว่าอ่าแต่ละตัวทาไปแล้ว เขาจะล็อกลิปเนื้อแบบไหนได้ดีกว่ากันนะคะอ๋อแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งด้วย เป็นสิวรรณาตัวนี้นะคะ สิวรรณาตัวนี้จะเป็นลิปสติกเนื้อธรรมดาทั่วไปเลย ก็คือเป็นเนื้อซาตินกำมะหยี่ เราจะได้รู้ว่า เอ๊ะ เขาสามารถใช้ได้กับทุกลิปไหมนะคะ แล้วก็แต่ละเนื้อเนี่ย เพื่อนๆจะใช้ไปแล้วทาไปแล้วจะมีปฏิกิริยาต่างกันอะไรยังไงบ้างเนาะ ทุกตัวที่ดิฟหยิบมาใช้เนี่ย ดิฟทำรีวิวแยกไว้หมดแล้วนะคะ ก็จะได้สีสีประมาณนี้นะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อ matte ตัวนี้เป็นเนื้อ glaze นะคะ แล้วก็ตัวนี้เป็นเนื้อ matte นะคะ เป็นเนื้อโคลน แล้วก็ตัวนี้เป็นเนื้อซาตินนะคะ ในระหว่างที่รอลิปแห้งดิบจะใช้เป็นตัวนี้นะคะ เนื้อ matte เพราะว่าวันนี้ดิบจะต้องออกไปข้างนอกด้วยนะคะ ก็เลยกะว่าอ่ะเดี๋ยวจะทาตัวนี้ไปเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูผลของลิปต่างๆตัวนี้ต่างหากนะคะ เดี๋ยวซูมกันเข้ามาใกล้หน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาลองทากันค่ะ ตัวนี้ขออนุญาตอ่านคำเคลมนิดนึงจากแบบหน้าร้านค้าที่ซื้อนะคะ เขาบอกว่าจะช่วยบำรุงริมฝีปากนะคะ ปลอดภัยด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ไม่ทำให้ริมฝีปากดำนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะ ไม่ติดแมส แล้วก็ไม่เลอะแก้ว ดูจุ๊บไม่มีหลุดนั่นเองค่ะ ก็คือเขาจะช่วยล็อกลิปนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาลองทาบนริมฝีปากกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ลิปของดิปก็คือแห้งแล้วนะคะ ลิปตัวนี้ทนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะมาลงตัวนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวรอเขาแห้งแป๊บหนึ่งนะคะ ถัดมาเราจะมาลองทาลงบนลิปสติกพวกนี้นะคะ ลิปพวกนี้แห้งหมดแล้วนะคะ ทาลงไปเลยจ้า ต้องบอกว่ามันแบบมันจะเลอะหน่อยอะทุกคน เวลาเราทาลงไปแล้วอะค่ะ มันจะทำให้สีลิปสติกอะไปติดอยู่บนนี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาเริ่มที่สีปากกันก่อนนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าตอนที่ทำแบบเนี้ย มันก็ไม่ติดอยู่แล้วใช่ปะแล้วเนี่ย มันก็ไม่ติด มันไม่มีหลุดออกมาเลยอะคือเหมือนมันยิ่งเข้าไปช่วยสีที่มันแน่นอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ติดเลย แล้วก็เดี๋ยวจะลอง แล้วก็เดี๋ยวจะลองจุ๊บในกระจกให้ดู โอเค หลังจากที่จุ๊บในกระจกนะคะ คางมันมาก จมูกมัน แล้วก็ปากมีความมัน แต่ว่าไม่มีสีหลุด คือสีไม่หลุดอะเออ ดี เรารู้อยู่แล้วว่าลิปมันแน่นนึกออกไหมลิปมันไม่หลุดตั้งแต่แรก พอเรายิ่งทาตัวเนี้ยไปอ่ะ มันก็ยิ่งแน่น มันก็ยิ่งไม่หลุด แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูผลของสีตัวนี้กัน ในบริเวณที่ทา มันจะเป็นขาวๆ แต่ว่าสีที่ชัดอะสีมันจะเป็นอย่างเงี้ย เพราะว่ามันปาดเนื้อสีออกไปด้วยค่ะ สีมันไม่ได้อยู่เต็ม ในส่วนที่เป็นอย่างเงี้ย สีมันก็จะแบบขุ่นๆขึ้นมาหน่อย สีมันจะไม่ได้ชัดเหมือนลิปสีลิปสติกปกติ เราจะเริ่มแปะแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารู้กัน อ่า นี่คือผลที่ได้ ผลที่ได้คือตามนี้เลย อ้าว ด้านนี้สิ ตามนี้เลย ด้านนี้เป็นสีน้ำตาลที่เป็นตัวซิวันนานะคะ ตัวนี้เป็นคาปูวินิ ตัวนี้เป็นซุก แล้วก็ตัวนี้เป็นอุ๋ยคอสเมติก ซึ่งอุ๋ยคอสเมติกกับซิวันนาติดน้อยที่สุด อุ๋ยคอสเมติกคือแบบจางมาก จางมากๆแทบไม่มีเลย รองลงมาเป็นซิวันนา แล้วก็ถัดมาจะเป็นตัวซุก แล้วก็ตัวคาปูวินิ แล้วก็ถ้าถูนะคะ เนื้อที่เห็นจะเป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่ถูออก เนื้อ matte ไม่ขยับ เนื้อโคลนจะไหล และอันนี้เนื้อ glaze จะติดประมาณ tint และอันนี้เนื้อกำมะหยี่จะเป็นแบบนี้เลย ความทนทานก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆเลือกใช้นะคะ เพื่อนๆเลือกใช้ลิปแบบไหน แล้วใช้คู่กับเจลล็อกลิปก็จะได้ผลตามเนื้อลิปเช่นเดียวกันนะคะ ไม่ได้มีผลเฉพาะตัวนี้เท่านั้นนะ เพื่อนๆก็จะได้เห็นความแตกต่างของแต่ละลิปแต่ละแบบนะคะ ตั้งแต่ตอนทา ตอนซับ แล้วก็ตอนถูนะคะ จะได้ feel สี่แบบแบบนี้เลย ตามความต้องการ ตามความเหมาะสม ตามที่เพื่อนๆเลือกใช้เนื้อลิปต่างๆเนาะ เพื่อที่จะเอามาผนวกกับเจ้าตัวล็อกลิปนะคะ เพราะว่าถ้าใช้ตัวล็อกลิปตัวเดียวเพื่อที่จะใช้กับหลายๆเนื้อลิปคิดว่ามันมีความแตกต่างแน่นอน เพราะว่า texture ของลิปแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะคะ ก็นี่จะเป็นการรีวิวสำหรับดิปแล้วกันเนาะว่าอ่าดิปลองให้ถ้าตามที่ดิปมีเนื้อลิปอยู่ในมือนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ส่วนตัวก็อยากให้มันทนเหมือนกันเวลาเราออกไปข้างนอกก็ไม่ต้องพกเครื่องสำอางไม่ต้องพกลิปสติกไปเติมให้มันยากนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะที่ดิฟดูราคามาราคามันอยู่ประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทเท่านั้นทุกคนราคามันไม่ได้แรงนะคะ แล้วก็ได้ในปริมาณที่ สี่ มิลลิลิตร นะคะ ใครที่เคยใช้แล้วเป็นยังไงก็ลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอมาคุยกันดูนะคะว่าเออใช้แล้วมีผลยังไงกันน้ำไหมติดทนมากน้อยขนาดไหนหลังจากที่ออกไปใช้ชีวิตนะคะ แต่ว่าเพื่อนๆก็ลองเอาสิ่งที่ดิฟเนี่ยยกตัวอย่างให้ดูจากเนื้อลิปนะคะ ไปเป็นการตัดสินใจอีกทีเลือกที่จะมา adapt ใช้กับเจ้าตัวเจลล็อกลิปนะคะ เพราะว่าความติดทนก็ขึ้นอยู่กับเนื้อลิปแล้วก็ผลิตภัณฑ์ที่เราใช้ก่อนที่จะใช้เจลล็อกลิปเช่นเดียวกันค่ะ ยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ คลิปนี้ดิฟขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ